มีรายงานว่ากองทัพเรือกัมพูชา ภายใต้การบัญชาการของพลเรือโทเตียโสคา เตรียมจัดการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงครั้งสำคัญ ซึ่งนับเป็นการกลับมาฝึกซ้อมลักษณะนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปี โดยกำหนดการฝึกจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายนนี้ พื้นที่การฝึกจะอยู่บริเวณเกาะปูลูไวและเกาะตังในจังหวัดพระสีหนุ ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าอยู่ตรงข้ามกับเกาะกูดของไทย โดยกองทัพเรือกัมพูชาได้ออกประกาศเตือนให้ประชาชนและชาวประมงในพื้นที่ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงเส้นทางในช่วงเวลาดังกล่าวแล้ว การฝึกครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะมีการเข้าร่วมของเรือรบจากประเทศจีนด้วย โดยจะมีการจำลองสถานการณ์การรับมือผู้รุกล้ำน่านน้ำ และถูกมองว่าเป็นการฝึกต่อเนื่องจากการฝึก Golden Dragon หลังจากมีเรือรบจีนเข้าจอดที่ฐานทัพเรือเรียมตั้งแต่กลางปีที่แล้ว การซ้อมรบครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพและความพร้อมของกองทัพเรือกัมพูชา เพื่อสนับสนุนท่าทีของรัฐบาล และแสดงศักยภาพทางทะเลให้ประชาชนกัมพูชาได้รับทราบครับ